วันนี้วันพระท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจรับพรอุทิศส,ส่วนกุศลแก่บุพการีชนของเราพร้อมกันยะทาวะริวาฮาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกป,กปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตระโยสุขีทีคายุโกภวาอภิวัทนสิริด สนิจังวุฒาปัจยายโนจัตตาโรธรรมมาวัตทันติอายุวันโนสุขังภาลัง